สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ช่องมวยเด็ดเจ็ดสีขอนำแฟนมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์คาดการณ์ความน่าจะเป็นก่อนเกมการแข่งขัน ของศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับรายการนี้แข่งขันกันที่เวทีมวยกองทัพอากาศครับเริ่มแข่งขันในเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศได้รับชมกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับพิกัด หนึ่งร้อยหก ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างเจ้าลาวสตาร์เกียรติธงยศเจอกันกับเพชรเดือดออูดอุดร ลาวสตาร์นะครับนักมวยจากสปปลาวเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงปีนี้ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติธงยศ ประเภทบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะเตะขวาต่อยขวารุนแรงวงในปั้มตีดีนะครับมีหมัดมีศอกเสริมล่าสุดชนะน็อกยกสี่ยอดมณีสวนจากคาเฟ่เอาไว้ที่อ้อมน้อยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ส่วนคู่ชกเพชรเดือด วี เค เขาใหญ่หรือว่าออุดอุดร มวยจาก มวยจากจังหวัดชัยภูมินะครับอายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร อ่า ซ้อมที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นประเภทมวยเข่าแต่อาวุธครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับ วงนอกได้วงในดีเตะขวาต่อยขวาแรงวงในนะครับขวางหน้าดันแทงดีโยนแทงเข่ารุนแรงมีหมัดมีศอกสลับกระดูกประสบการณ์ถือว่าต่อยต่อยมาโชคโชนเช่นกันนะครับล่าสุดชนะนกยกสี่เพชรต่วนเป๋ชอห้าพยัคฆ์เอาไว้ที่ ดอนเมืองนะครับมุมมองคู่นี้ผู้ชนะผมมองไปที่เพชรเดือด วี เค เขาใหญ่ครับหลากหลายกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของลาวสตาร์เกียรติธงยศไปได้ครับ ไปต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอด เป็นการเจอกันระหว่างขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนเจอกันอีกทีกับเออเป็นการเจอกันระหว่างขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนเจอกันอีกทีกับบุญชูสอบุญมิลิตนะครับรอบนี้ขุนศึกน้อยต่อพิกัดให้หนึ่งปอนด์ในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เจ้าขุนศึกน้อยนะครับมวยจากขอนแก่นปีนี้อายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรเป็นประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีนะครับคล่องแคล่วครบเครื่องมีทั้งนอกมีทั้งในดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแม่นคมวงในขวางแทงดี เก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่งนะครับเหลี่ยมเหลี่ยมตัวสวยล่าสุดชนะคะแนนบุญชูสอบุญมิลิตเอาไว้ที่ดอนเมืองเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อยไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์คู่ชกครับคู่ปรับเก่าบุญชูสอบุญมิลิตมวยจากสุราษฎร์อายุ ยี่สิบ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์เป็นประเภทบูดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะนะครับสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในปั้มตีแข็งแรงคีบค้ำดันแทงดี มีหมัดมีศอกเสริมเช่นกัน ล่าสุดเพิ่งจะแพ้ขุนศึกน้อยเอาไว้ที่ดอนเมืองเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะครับแล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับเดิมทีขุนศึกน้อยจะเจอกับยอดศิลาแต่ว่ายอดศิลาถอนทีมงานคนจัดก็เลยเอาบุญชูมาแทนนะครับ สำหรับผู้ชนะในเกมนี้นะครับผมมองยังมองไปที่ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนคนเคยชนะมานะครับหลักเหลี่ยมฝีมือสมองมวย ไอ คิว ดีกว่าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับน่าจะเป็นฝ่ายย้ำแค้นเอาชนะทางด้านของบุญชูสอบุญมีฤทธิ์ไปได้อีกครั้งหนึ่งครับผม แล้วก็มาต่อกันที่คู่ที่สามรองคู่เอกของการถ่ายทอดสดสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์เจอกับวัชรพลสิงห์มาวินในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบ และคู่นี้นะครับจะเป็นการชิงแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ประเทศไทยที่ว่างด้วยนะครับ เจ้าสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์มวยจากศรีสะเกษอายุสิบแปดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซ้อมที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ เป็นประเภทมวยเข่านะครับแต่อาวุธมีทั้งนอก <laughs> มีทั้งในเดินได้ถอยเป็นดักสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในขวาคอล็อกลัดเด้งตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงดุดันมีหมัดมีศอกสลับ ล่าสุดแพ้คะแนนเก่นแก้วสอบุญมิลิตที่ดอนเมืองแล้วก็ชนะคะแนนเก่นแก้วสอบุญมิลิตเอาไว้ที่ราชดำเนินต่อยในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ส่วนวัชรพลสิงห์มาวินนะครับมวยจากสงขลาอายุยี่สิบเอ็ดสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดซ้อมค่ายมวยสิงห์มาวินเป็นมวยรูปร่างโครงสร้างดีสูงใหญ่ยาวประเภทมวยเข่าแข็งแรงดุดันเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนำวงในขวาคอล็อกลัดตีนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงวงในขวางดันแทงดีมีหมัดมีศอกสลับหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีแต่หลังๆท้ายๆไปๆมียุบนะครับแล้วก็แพ้ลวดนะครับแพ้มาลวดนะครับล่าสุดแพ้คะแนนสันเพชรสอสระชีพเอาไว้ในศึกวันลุมพินีเมื่อวันที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์แล้วก็แพ้คะแนนวูคองสิทธิ์เจริญทรัพย์ที่ราชดำเนินเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับผู้ชนะในคู่นี้ครับผมมองไปที่ทางด้านของสตางค์ทองชห้าพยัคฆ์นะครับการยืนระยะเบียดเสียดสีไปแล้วปะทะไปแล้วนะครับยืนระยะดีกว่านะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านของวัชรพลสิงห์มาวินซึ่งขาดความมั่นใจประกอบกับไฟล่าสุดไปต่อยในศึกวันมานะครับสตางค์ทองจะชนะวัชรพลครับ ปิดท้ายกันที่คู่เอกประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างน้องบิวจิตเมืองนนท์กับซีมงเอวาสปอร์ตยิม คู่นี้จะต่อยกันในพิกัดกันที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเจ้าน้องบิวดาวรุ่งฟอร์มสดจากศึกจิตเมืองนนท์ชาวจังหวัด ชาวจังหวัดฉะเชิงเทราอายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับเป็นมวยถนัดขวาประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือ เชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีนะครับตั้งรับจับทางเก่งดักเตะดักดักเตะขวาต่อยขวาวงในมีขวางแทงมีปั้มตีมีหมัดมีศอกสลับฟอร์มหลังสดมาก ชนะน็อกยกสามยอดวิทยาเพชรชมพูในศึกวันรวมน้ำใจนะครับยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนเด่นพยัคฆ์เด่นเพชรสีทองที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แปดมิถุนายนหกเจ็ดต่อยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์ส่วนชิมงเอวาสปอร์ตยิมนักมวยชาวญี่ปุ่นอายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเน้นที่เตะกับต่อยนะครับสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงฟันศอกคมลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับกระดูกประสบการณ์ใช้ได้ครับฟอร์มดีด้วยล่าสุดชนะคะแนนอิบราฮิมอาบูซาเล่ในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ต่อยหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เมื่อวันที่สองมีนาคม หกเจ็ด แล้วก็ชนะคะแนนวัชรพลสิงห์มาวินในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ต่อย หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์เมื่อวันที่ สอง มีนาคม หกเจ็ด นะครับ ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนผู้ชนะของคู่นี้นะครับ ส่วนตัวผมยังมองไปที่ทางด้านของนักมวยชาวไทยครับ น้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับ มองว่าหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวย ไอ คิว สมองมวยดีกว่า รูปร่างก็ไม่ได้เป็นรองมากนะครับ ช่วงนี้กำลังสดกำลังมั่นใจหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีด้วย น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะดับซ่าทางด้านของซิมงเอวาสปอร์ตยิมไปได้ครับ ส่วน สาม ตัวชอบของศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สาม ตัวชอบให้ไปที่เพชรเดือด วี เค เขาใหญ่ หนึ่ง ตัว ตัวที่สองให้ที่ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะครับ ตัวที่สามให้ไปที่น้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับ แล้วก็ตัวที่ชอบมากๆนะครับ ให้ไปที่ ขุนศึกน้อยบูมเด็กเซียนนะครับ อย่าลืมนะครับแฟนบัตรมวยนะครับอขอน้ำใจให้แฟนบัตรมวยนะครับ กดติดตามช่องมวยเด็ดเจ็ดสีเอาไว้ด้วยนะครับ เผื่อเวลาลงคลิปนะครับ มันจะได้แจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชม สวัสดีมีเงินใช้ทุกท่าน สวัสดีครับ